ใครจะจบความเจ็บได้เร็วกว่ากันนะโยม บางทีคนเราก็ชอบความเจ็บแบบซ้ำซาก ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอ ขออนุญาตเด็กน้อยด้วยนะ เด็กน้อยคงไม่รู้หรอกโยมว่าทุเรียนเนี่ยใช้มือตีลงไปแล้วจะเจ็บ แต่ถ้าหนูน้อยเจ็บแล้ว เจ็บแล้วจำ แล้วก็ไม่ตีซ้ำ หนูน้อยก็จะไม่เจ็บอีกเลย ใช้แผลเป็นมาเตือนใจว่าฉันเคยผ่านมาแล้ว ฉันจะไม่เจ็บซ้ำซากแบบนี้อีกแล้ว แต่บางทีเนี่ยโยมที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดก็คือบางคน ก็ยอมที่จะเจ็บซ้ำซากกับเรื่องเดิมๆอยู่แบบนั้น ไม่จบความเจ็บเสียที เจ็บซ้ำเจ็บซาก เมื่อรู้ว่าสร้างเหตุแบบนี้ และจะเป็นเหตุให้จะต้องเจ็บอีก แต่ทำไมหนอ ทำไมเราจะต้องสร้างความเจ็บสร้างเหตุอย่างนั้นอีก ทั้งๆที่รู้ว่าผลก็จะต้องเจ็บซ้ำเจ็บซากแบบนี้ ถ้าหากว่าวันนี้ นะเราทุกคนล้วนมีแผลเป็นกันทั้งหมดเลยโยม ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจบความเจ็บได้เร็วกว่ากัน ไม่เจ็บซ้ำซากอีกแล้ว พอแล้ว เข็ดแล้ว รู้แล้ว เอาชีวิตที่เหลือมาอยู่กับความสุขที่แท้จริงดีกว่า สร้างเหตุแห่งความไม่เจ็บดีกว่า จะได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำเจ็บซากอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ขอบใจภาพหนูน้อย หนูน้อยไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่เขาไม่รู้ ใครจะจบความเจ็บได้เร็วกว่ากันเท่านั้น